ปีนาลูกสาวค่ะ ปีนาปีนาโน่นนะลูก เบิ่งกับพี่น้องเป็นเห็ดดอกน้อยๆเนาะค่ะเนาะ เห็นว่างามดีค่ะก็เลยอยากถ่ายค่ะ เกิดหลายหลายค่ะ ดอกตะออตะแอะกำลังเกิด บ่อยากเชื่อเลยค่ะว่าอากาศหนาวๆจังสิยังสิมีเห็ดเกิดอยู่ค่ะ เบิ่งค่ะ คล้ายๆเห็ดปวกไก่น้อยบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าเป็นสีส้มๆแดงๆค่ะอันนี้ มื้อนี้มีแดดค่ะ อยู่หน้าหมู่บ้านค่ะ อยู่หน้าหมู่บ้านเป็นทุ่งหญ้าทุ่งข้าวสาลีค่ะนี่ เช้าปีนา ปีนา ป้าป้าแม่พาไปเบิ่งเห็ดป้าไปเบิ่งเห็ดกันปะลูกป้าเฮาป้า ไปเบิ่งเห็ดนำกันค่ะ เบิ่งค่ะอันนี้ อันนี้เกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ค่ะสีงามงามเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เก็บไปกินเด้อค่ะเด้อพามาเบิ่งความสวยความงามของเห็ดค่ะ ตามประสาคนมักเห็ดเนาะค่ะเนาะ เกิดหลายหลายค่ะ เอาความสวยความงามกับพ่อค่ะ เบิ่งค่ะปีนาลูกสาว ขอบคุณนะคะเด้อที่เขามารับชมช่องของแม่ปีน่าหมาน้อยเนาะค่ะเนาะ กะสิมีส่ำนี้ล่ะค่ะ มีเห็ดมีหมาน้อย ตามทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ อู้ยอันนี้ก็เป็นสีขาวๆเนาะค่ะเนาะตะปอไอ้ตะออตะแอค่ะ ความสุขของคนมักธรรมชาติค่ะ เห็นส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว ไปละเด้อค่ะเด้อขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่เขามารับชมเนาะค่ะเนาะ